สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินในซอยวัดลาดปลาดุก ในวันนี้ผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งมานำเสนอ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ถนนเลียบคลองนายหลีก ซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จากถนนกาญจนาภิเษกให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดลาดปลาดุกไปประมาณ 7 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าถนนเลียบคลองนายหลีกไปอีกประมาณ 300 เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ มีป้ายติดอยู่หน้าที่ดินครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 329 ตารางวา รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมคางหมู หน้ากว้าง 34 เมตร ลึกประมาณ 38 เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วทั้งแปลง ต่ำกว่าถนนหน้าที่ดินประมาณ 50 เซนติเมตร ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ติดถนนลาดยางสาธารณะกว้าง 6 เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัยหรือจะสร้างเป็นบ้านสวนก็เหมาะนะครับ ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างเป็นร้านอาหาร หรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้า ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ 13,500 บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 4,441,500 บาท ราคานี้รวมค่าโอนและค่าภาษีให้ด้วยนะครับ โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID porkudunn หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านใดที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ